สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ศาสนสถานในวัดพระธรรมกาย ตอนที่ เจ็ด
เจริญพร
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นยุคที่สี่แล้วนะครับของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกครับ
เจริญพร เราคงทวนจำกันได้นะ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงอดีตปัจจุบันอนาคตวัดพระธรรมกายที่แบ่งเป็นสี่ยุคเนี่ย
ค่ะ
ยุคแรกก็คือยุคเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
ครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสามจนกระทั่งปีสองห้าสองเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ก็สร้างวัดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่จนกระทั่งเสร็จ
ครับ
ค่ะ
แล้วยุคที่สองคือยุค สองพัน ไร่ระยะแรก เป็นการเตรียมการวางพื้นฐานขยายงานเนี่ยทั้งสร้างคนพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มใช้พื้นที่ สองพัน ไร่แต่ทุกอย่างยังเป็นอาคารชั่วคราวแต่ใช้ในการสร้างคนแล้วก็รวมคนก่อน
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงยุคที่สามคือยุค สองพัน ไร่ศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลก
ครับ
ที่เป็นการลงมือสร้างสิ่งปลูกสร้างจริงและขยายงานให้กว้างขวางออกไปทั้งโลกทั้งมหาธรรมกายเจดีย์ทั้งมหาวิหารคตมหารัตนวิหารคตเนี่ยนะและมหาวิหารหลวงปู่
ครับ
ทั้งสภาธรรมกายสากลทั้งอาคาร หกสิบ ปีพระราชนาวิสุทธิ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในยุคนี้ทั้งนั้นคือยุคที่สาม
อืม ค่ะ
เป็นการลง infrastructure ศาสนสถานสิ่งปลูกสร้างที่เป็นถาวรวัตถุทั้งหมดของศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลกแล้วก็วางโครงการเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั้งโลกท่ามกลางพายุและมรสุมแล้วก็
ครับ ครับ
<chuckles>
ค่อยปรับจนกระทั่งลงตัวในที่สุดเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาถึงยุคที่สี่
ครับ
คือยุคของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั้งโลกนั่นเอง
ค่ะ
เราสังเกตไหมว่ายุคนี้ถามว่ายุคนี้เริ่มจริงๆเมื่อไหร่ให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่าแต่ละยุคเนี่ยมันไม่ได้ถึงว่าขีดเส้นแบ่งขาดกันเลยนะ
ค่ะ
แต่เราจะเห็นเห็นช่วงต่อที่ชัดเจนอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้า
เชื่อมต่อ ครับ
ค่ะ
สังเกตนะ
ครับ
ถ้าไม่สังเกตเราก็จะรู้สึกไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อชวนเราทำอะไรเราก็ทำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสังเกตเราจะเห็นว่าเออแต่ละช่วงมีการสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลงกันเนี่ยโยงใยกันยังไงอย่างเช่นจากยุคที่สามยุคที่สี่ถามว่าช่วงแบ่งยุคจริงๆอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
จริงๆเนี่ยก็คือช่วงที่เราเองทำบุญกฐินปีสองห้าห้าศูนย์
อ๋อ
สร้างหลังคามหารัตนวิหาร
โมเดล
วิหารคด
คตที่เรียกว่าโมดุลจำได้ไหมเอ่ย
ครับจำได้ครับ
ค่ะ
ที่เราลุยกันแบบโอ้โหระเบิดเถิดเทิงแล้วก็เป็นบุญบันเทิงกันมากเนี่ยทุกคนอัศจรรย์เออเราทำได้จริงๆนะอย่างไม่น่าเชื่อเนี่ย
โอ้โฮ ใช่ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จงานกฐินครั้งนั้นก็ถือว่า สองพัน ไร่เราเองเนี่ยโดยหลักๆนะยังไม่ได้บริบูรณ์นะ
ครับ
ค่ะ
โดยหลักๆคือว่าเสร็จแล้ว
อืม
เพราะมองจากข้างหน้าเข้ามา มหาวิหารหลวงปู่เสร็จแล้ว
ครับ
เสร็จ ค่ะ
สภาธรรมกายสากลเนี่ยใช้งานได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เสร็จบริบูรณ์ แต่ว่าใช้งานได้แล้ว
ค่ะ
อาคารหกสิบปีพระราชมหาวิสุทธิ์เนี่ยก็เสร็จแล้ว
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่มหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
ลานธรรมเสร็จแล้ว
ค่ะ
วิหารคดเสร็จแล้ว
ครับ
หลังคาเนี่ยก็พวกเราทำบุญกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เพียงการก่อสร้างให้เสร็จเท่านั้นเองซึ่งกำหนดก็คือจะไปเสร็จเอาประมาณราวๆสักเอ่อกุมภาปีสองห้าห้าสามเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่ก็คือว่าสิ่งปลูกสร้างหลักสี่อย่างของพื้นที่ สองพัน ไร่เนี่ยเสร็จแล้ว
ค่ะ
การเก็บรายละเอียดทำถนนเอ่ยแล้วการตกแต่งรายละเอียดก็คงจะมีอีกเยอะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
หลักๆคือใช้งานได้แล้ว
ค่ะ
งั้นทันทีที่ว่าเราทำกฐินโมดุลเสร็จปั๊บเนี่ยนั่นคือว่าเอาละเราจะเริ่มต้นยุคใหม่
<chuckles> เข้าสู่ยุคใหม่แล้ว
คือยุคของการเผยแผ่
เผยแผ่
อืม
พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายงั้นเราจะเห็นว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเอ่ยพอเสร็จกฐินโมดุลปีสองห้าห้าศูนย์นะสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อประกาศโครงการตักบาตรห้าแสน
ค่ะ ใช่
แสนรูป
รูปทุกวัดทั่วไทยจำได้ไหม
ครับจำได้
ค่ะ
โอ้โหแต่ก่อนตักบาตรจัดทีหนึ่งพันรูปหมื่นรูปก็เยอะแล้วนะใ
ครับ
ค่ะ
หญ่แล้วนี่หลวงพ่อเอาทีหนึ่งห้าแสนรูปอะ
ใช่ค่ะ
ทุกวัดทั่วไทยเราจะเห็นว่าเราจัดกันมาตลอดทั้งปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ทั้งปีเลยนะจ๊ะแล้วก็ถึงสองห้าสองต่อเนื่องกันไปเลยเนี่ยบางสัปดาห์จัดพร้อมกันทีสามแห่งห้าแห่งเจ็ดแห่งนี่นะจ๊ะ
ครับ ครับ
ที่ละหมื่นรูปก็มีสองหมื่นรูปก็มีเนี่ย
ค่ะใช่
เราสามารถทำได้ใหม่ๆบอกห้าแสนรูปคงไม่มีใครคิดว่าจะทำได้
ครับ
ถึงตอนนี้มันเกินครึ่งไปแล้ว
เกินไปแล้วอื้อฮือ
พุบพับพุบพับพุบพับขึ้นมาแล้วก็เยาวชนวีสตาร์เป็นไง
โอ้โฮมากันเต็มลานเลยค่ะ
ครั้งแรกก็ อ่ากลางปีที่แล้วสองห้าห้าหนึ่งใช่ไหมอีกที
ครับ
ค่ะ
ก็ธันวาสองห้าห้าสองเป็นครั้งที่สองอีกห้าแสนคนทีละห้าแสนห้าแสนถามว่าทำได้เพราะอะไรทำได้เพราะสิ่งปลูกสร้างเริ่มพร้อมขึ้นเห็นไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากยังไม่มีมหาธรรมกายเจดีย์ไม่มีลานธรรม
อืม ค่ะ
ไม่มีวิหารคดเนี่ยนะเรายังทำไม่ได้เลย
ค่ะใช่
ถามว่าเด็กห้าแสนมาจะไปไว้ที่ไหน
ใช่ค่ะ
อืม
แต่นี่เพราะว่ามีวิหารคดเกิดขึ้นถึงทำได้
ครับ
อืม
แล้วหลังคากำลังสร้างนะหลังคาเสร็จเมื่อไหร่นี่จะได้มากกว่านั้นอีก
สองชั้น
ครับ
เห็นไหมว่าสิ่งปลูกสร้างพอเริ่มเกิดขึ้นทุกอย่างใช้ประโยชน์จริง
เลย ค่ะ
ๆพ่อแม่แต่ละท่านจะเห็นว่าทุกคนอยากให้ลูกดีทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ว่าจะสอนเด็กให้ดีคนเดียวยังไม่ใช่ของง่ายนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สอนลูกเนี่ยลูกเอ้ยให้ทำอย่างนี้ขยันเรียนนะอย่าไปยุ่งกับเพื่อนนะพูดทีลูกก็ฟังพอสองทีสามทีห้าทีเป็นไงเด็กก็
ไม่ฟังแล้ว <chuckles>
ชักเบื่อแล้วแม่บ่นอะไรเรื่อยพ่อบ่นเรื่อยชักไม่อยากฟัง
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสอนเด็กเป็นคนดีทีละล้านคนเนี่ยทำง่าย
อืม
หลวงพ่อพิสูจน์แล้ว
อืม
ครับ
เพราะมันกลายเป็นกระแสที่เคยเล่าพวกเราฟังเนี่ย
ค่ะ
เป็นกระแสคลื่นความดีเด็กเหลียวซ้ายแลขวาเฮ้ยทั้งโรงเรียนเพื่อนๆใครๆเขาก็ทำกันน่ะ
ทำหมดเลย
อืม
ถ้าเราไม่ทำนี่เราเชยนะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็วีสตาร์กันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอาเด็กทั้งโรงเรียนดีหมดทั้งโรงเรียนเนี่ยเป็นไปได้เห็นไหม
ค่ะ
เห็นตัวอย่างที่ขึ้นมาอยู่ในละคร คุณธรรมฟื้นฟูศีลธรรมโลกเห็นตัวอย่างเยอะแยะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นี่เริ่มเกิดขึ้นเราเห็นเมื่อว่าสิ่งที่เราเองทุ่มเทสร้างมา
อืม
สร้างมหาธรรมกายเจดีย์สร้างลานธรรมสร้างวิหารคต
ค่ะ
สร้างโมดุลเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเทศชาติอย่างไรเนี่ยเยาวชนคนดีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มองมาแล้วเห็นแล้วว่าอนาคตประเทศไทยนะ ศีลธรรมจะกลับคืนมาสู่สังคมศีลธรรมโลกจะฟื้นฟูขึ้นจริงๆโดยเริ่มต้นจากประเทศไทย
ครับ
แล้วให้ล้นบ่าจากประเทศไทยไปทั้งโลกจริงๆเนี่ย
โอ้โฮ
อืม
นี่คือยุคนี้
ครับ
ค่ะ
พร้อมๆถ้าเราสังเกตนะปีที่แล้ว เราต้องประกาศว่าบวชพระจำพรรษาห้าร้อยรูป
ค่ะ
แต่ก่อนบวชเนี่ยร้อยรูปก็เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยวัดต่างๆบางทีมีบวชเต็มพรรษาจริงๆอยู่ครบสี่เดือนเนี่ยนะ รูปหนึ่งมั่งสองรูปบางทีไม่มีขนาดวัดใหญ่ๆบางที
ครับ
อืม
มีผู้บวชแค่สามองค์ห้าองค์ที่บวชเต็มพรรษานะ
อืม
โอ้โฮ
แต่ของเราทีเดียวเนี่ยแต่ก่อนเราก็บวชปีประมาณสักร้อยกว่ารูป
ครับ
ค่ะ
เพราะพื้นที่ในวัดเต็ม
ค่ะ
แต่พอหลวงพ่อเห็นความจำเป็นปั๊บท่านก็อ่ะ ให้โครงการบวชพระเข้าพรรษาห้าร้อยรูป
ครับ
วอมวอมดูปีที่แล้ว
ค่ะ
ปึ๊บแล้วไปสร้างที่เขาแก้วจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้ค่ะ
ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอผ่านปีที่แล้วปีนี้เป็นไงเอ่ย
โอ้โฮพันรูปเลย
หนึ่งพันรูปเนี่ยให้เป็นอัศจรรย์สร้างศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชพันมาวิสุทธิ์แล้วก็บวชพระเข้าพรรษาพันองค์ไปเลยเนี่ย
อื้อ
ครับ
ให้ลือลั่นกันไปเลยพอทำได้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นคลื่นนะ
ฮือ ค่ะ เป็นกระแส
ครับ
ฟื้นฟู ประเพณีการบวชเข้าพรรษากลับมาใหม่
ค่ะ
อืม
เราเคยมีของเก่าที่ดีอยู่แล้วแต่รุ่นใหม่คนบอกว่างานยุ่งให้ลาบวชเข้าพรรษาไม่เอาบวชแค่เดือนเดียวพอสิบห้าวันพอ
อืม ค่ะ
ครับ
เกรงใจเพื่อนร่วมงานเขางานกำลังยุ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องเอาสิ่งนี้กลับคืนมา แล้วก็จะเป็นคลื่นไม่เฉพาะวัดพระธรรมกายแต่หมายถึงว่าวัดต่างๆทั่วสังฆมณฑลเนี่ยจะต้องฟื้นฟูการบวชกลับมา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่หลวงพ่อท่านประกาศแล้วว่า พอเราบวชเข้าพรรษา หนึ่งพัน รูปปั๊บประเดี๋ยวประมาณเดือนสิงหาเนี่ยเราบวชโครงการอุปสมบท เจ็ดพัน ตำบล เจ็ดพัน รูป
ครับ
อืม
ทั่วไทย
ค่ะ
กลับขึ้นมาแล้วตำบลละหนึ่งรูปก่อนแล้วปีหน้าก็หมู่บ้านละรูปปีต่อไปก็ล้านรูปเนี่ย
โอ้โฮ ครับ
โอ้โฮ
ถามล้านรูปจะอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่วัดพระธรรมกายเรารับไม่หมดถ้าอยู่เข้าพรร
ครับ
<chuckles>
ษาเนี่ยนะ ถึงตอนนั้นจะต้องไปอยู่จำพรรษาตามวัดต่างๆทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โฮ
ปลุกกระแสการบวชขึ้นมาให้วัดทุกวัดวัดร้างไม่มีจากนี้ไป
อื้อฮื
มีแต่วัดรุ่ง
มีแต่วัดรุ่ง
อ
ครับ
แล้วก็ฟื้นฟูศีลธรรมยกพระพุทธศาสนาทั้งประเทศไทยให้สูงเด่นเลย
ครับ
ค่ะ
โดยคณะสงฆ์ทุกวัดเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันเอาความเจริญรุ่งเรืองกลับคืนมาสู่สังฆมณฑลประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
ให้ประเทศไทยเป็นปิ่นนานาประเทศ
อืม
ให้ทั้งโลกมองประเทศไทยเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
สิ่งนี้เนี่ยวัดเดียวทำไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ต้องทุกวัดทั้งประเทศร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ต้องให้ทุกวัดทั่วโลกร่วมแรงร่วมใจกัน
โอ้โฮ
หลวงพ่อถึงย้ำมาตลอดหลายปีว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนั่นหมายถึงว่าไม่เฉพาะพระในเถรวาทแล้วเท่านั้นจะเป็นพระภิกษุจีนญี่ปุ่นเกาหลีมองโกเลียทั้งอื่นในมหายานวัชรยานทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันหมดไง
ครับ
อืม
แล้วหลวงพ่อไม่ได้พูดแต่สโลแกนนะแต่ท่านทำจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่วัดพระธรรมกายปัจจุบันนี้เนี่ย มีทั้ง พระภิกษุสามเณรจากมองโกเลียซึ่งเป็นวัชรยานนะ
ค่ะ
บวชแบบทิเบตเนี่ยก็มาอยู่แล้วก็บวชแบบเราเลย
โอ้โ
โอ้โฮ
แล้วก็ตั้งใจศึกษาฝึกฝนเนี่ยเพื่อจะไปเผยแผ่ศาสนาประเทศเขา
ฮ
ครับ
ค่ะ
วิสาขะที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นปีที่สองนะที่ไปจัดวิสาขะที่มองโกเลีย
อือ ใช่ค่ะสวยงามมาก
ร่วมกับพระมองโกเลียซึ่งเป็นพระภิกษุวัชรยานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นลามะนี่นะแล้วก็จัดมีคนมาร่วมงานกันหลายหมื่นคนเป็นกระแสตื่นตัวนี่สมัครมาแล้วว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆสี่แห่งบอกว่าจะขอจัดตั้งชมรมพุทธศาสตร์
โอ้โฮ
ที่โน่นแล้วขอร่วมในเครือข่ายชมรมพุทธศาสตร์สากล
โอ้โฮ
ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแล้วเนี่ย
ครับ
เยี่ยมมากเลย
เครือข่ายชมรมพุทธขยายไปทั้งโลกแล้ว
ครับ
ค่ะ
นี่เขาเกิดเจตจำนงขึ้นมาเองเลยนะ
ค่ะ
พระภิกษุจากศรีลังกาพระภิกษุจากมาเลเซียจากกัมพูชาจากสาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นต้นจาก
ครับ
ค่ะ
ภูฏานจากเนปาลเนี่ยหลั่งไหลมาบวชและอบรมนี่กำลังฝึกอยู่ที่วัดของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
อนาคตจะได้กลับไปเผยแผ่ในประเทศตัวเองเนี่ย
ครับ
อืม
พุทธบุตรจะเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆแล้วเดือนสิงหาเนี่ยนะเราจะมีการบวชอบรมธรรมทายาทชาวญี่ปุ่นด้วย
โอ้โฮ
กรกฎาเนี่ยเราบวชพระภิกษุนานาชาติ
ครับ
ค่ะ
อบรมธรรมทายาทนานาชาติก็มาบวชกันปีที่แล้วนี่ก็ครึ่งร้อยนะ
ครับ
ค่ะ
จากประเทศต่างๆปีนี้ก็มีอีกกรกฎาส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากวันหยุดเขาไม่ตรงกันปิดเรียนไม่ตรงกันจัดต่างหากอีกทีหนึ่งเดือนสิงหา
อืม
ตั้งเป้าไว้ว่าเอาปีแรกนะเอาสักยี่สิบก่อนก็แล้วกัน
ครับ
โอ้โฮ
ฝ่ายชายมาบวชพระสักยี่สิบแล้วไม่ใช่ยี่สิบธรรมดานะเพราะว่ามีทั้งศาสตราจารย์ professor ทางด้านพระพุทธศาสนาผู้
อื้อฮือ
ครับ
เชี่ยวชาญเนี่ย
ค่ะ
อายุห้าหกสิบแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
พอทราบข่าวขอมาร่วมบวชด้วย
ครับ
โอ้โฮ
แล้วมีพระภิกษุที่เป็นเจ้าวาดชาวญี่ปุ่น
ค่ะ
ขอมาบวชแบบเราด้วย
อืม
สนใจการปฏิบัติมาก
ครับ
ขอมาบวชด้วย
ค่ะ
นี่พุทธบุตรจะเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วจริงๆ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ยี่สิบเหมือนกันอบรมธรรมทายาทหญิง
ค่ะ ธรรมะหญิง
แล้วจะได้กลับไปเผยแผ่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนี่กระแสคลื่นอย่างนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นละลอกละลอกไปทั้งโลกเนี่ย
อืม
ค่ะ
ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเนี่ยเกิดเป็นคลื่นการฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นถ้าพวกเราสังเกตเนี่ยนะอย่างโครงการหลวงพ่อประกาศปีที่แล้วในเรื่องของโครงการดวงตะวันสันติภาพเรียกว่า
ค่ะ
Sun of Peace
ครับ
ค่ะ
ก็รับน้องๆทั้งชายทั้งหญิงที่จบปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีศรัทธาจะทุ่มชีวิตให้พระศาสนา
ค่ะ
มาฝึกตัวเองที่วัดเรียนภาษาอบรมก่อนเดือนหนึ่งแล้วก็เรียนภาษา Intensive Course อีกสามเดือนรวมแล้วเป็นสี่เดือน
ครับ
ค่ะ
จากนั้นก็ช่วยงานที่วัดเพื่อให้คุ้นกับระบบงานภายในอีกประมาณสัก สามถึงหก เดือนนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ออกไปศึกษาในต่างประเทศ
ครับ
เริ่มต้นเราเอาหกภาษาในรุ่นแรกนี่นะคือภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาสเปนและภาษาโปรตุเกส
ค่ะ ค่ะ
ก็มีมาประมาณราวๆสักห้าสิบท่านที่อบรมอยู่ครบหลักสูตรตอนนี้ก็เริ่มทยอยไปต่างประเทศแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รุ่นสองก็เริ่มเดือนมิถุนายนเนี่ยก็อีกประมาณราวๆห้าสิบท่านสองรุ่นนี้ก็ร้อยเองละ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปก็จะเปิดปีละสองรุ่นสองรุ่นเนี่ยอาจจะอนาคตอาจจะเป็นปีหนึ่งสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยก็แล้วแต่แล้ว
ครับ
อืม
ส่งไปเรียนภาษา
ค่ะ
จากนั้นใครมีความพร้อมทางวิชาการก็เรียนปริญญาโทปริญญาเอกต่อไปเลย
ครับ
ในประเทศต่างๆอนาคตจากหกภาษาเนี่ยปีนี้ก็จะเปิดเพิ่มเป็นสิบภาษา
ค่ะ
โอ้
ทั้งภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษารัสเซีย
อืม
ครับ
เป็นต้นเนี่ยนะก็เรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งครอบคลุมภาษาหลักๆของโลกทั้งหมดเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอนาคตเราจะมีบุคลากรที่ชำนาญภาษาต่างๆทั่วโลก
อืม
อืม
เป็นตัวเชื่อมกลางระหว่างวัดของเรากับคนในประเทศต่างๆที่สนใจพระพุทธศาสนา
ครับ
ค่ะ
ใครสนใจศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยสามารถเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายแล้วก็มาอบรมธรรมปฏิบัติได้เลย
อืม
ครับ
จะฝึกสมาธิเจ็ดวันสิบห้าวันเดือนหนึ่งสามเดือนหกเดือนเป็นปีแล้วอยู่ระยะยาวได้หมดมีหมู่บ้านปฏิบัติธรรมสำหรับชาวต่างประเทศรับได้เป็นพันๆคน
ค่ะ
ครับ
อืม
ใครที่อยู่ระยะยาวปั๊บพร้อมศึกษาภาษาไทยให้เรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
ฝึกธรรมปฏิบัติให้เรียบร้อยฝ่ายชายพร้อมบวชบวช
อือฮึ
ฝ่ายหญิงก็เป็นอุบาสิกาของวัด
ครับ
แล้วออกไปช่วยงานเผยแผ่พุทธศาสนาทั่วโลกต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เห็นน้องๆดวงตะวันสันติภาพเหล่านี้จึงเป็นตัวเชื่อมต่อประสานกับพระภิกษุที่บวชพันรูปเนี่ยเสร็จเรียบร้อยก็ไปช่วยงานเผยแผ่พุทธศาสนาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยเห็นทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปอย่างมีพลวัตทั้งหมดใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้โฮ
เริ่มจากการหลอมสร้างบุคลากรอีกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทั้งพระภิกษุต้องมีการฝึกอบรมขนาดใหญ่เพิ่มบุคลากรพุทธบุตรขนาดใหญ่
ค่ะ
พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเพิ่มขนาดใหญ่เลยเนี่ย
ค่ะ
เพื่อเตรียมรองรับงานในระยะต่อไปคือการเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั้งโลก
ครับ
และเตรียมรองรับชาวโลกที่สนใจมาศึกษาพุทธศาสนาก็มาฝึกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเข้ามาเป็นเขตในแล้วก็ออกไปประกาศศาสนาอีก
อื้อ
ครับ
จะเป็นวัฏจักรเนี่ยซึ่งจะสนุกมากเลย
ฮือ ค่ะ
แล้วปลุกชาวพุทธทั้งประเทศให้ตื่นหมดปลุกชาวโลกทั้งโลกให้ตื่นหมดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อีกอันที่เราทำคู่กันไปนะคือการเตรียมคัมภีร์อันนี้เป็นงานใหญ่จริงๆเนี่ยถือโอกาสประกาศว่าสิ่งที่น่าทำ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องรอวัดพระธรรมกายอย่างเดียว
ครับ
วัดไหนหน่วยงานไหนในประเทศต่างประเทศใครพร้อมทำเลย
ทำเลย ครับ
คือการแปลพระไตรปิฎกบาลีทั้งสี่สิบห้าเล่มเนี่ยไปสู่ภาษาต่าง
อื้อ
โอ้โฮ
ๆทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นเกาหลีรัสเซีย
ฮือ ครับ
ภาษาหลักของโลกหรือให้คลุมไปทั้งสองร้อยภาษาทั่วโลกเลยเนี่ย
อืม อื้อฮือ
ครับ
เอาเป็นว่ากระแสชาวโลกที่กำลังสนใจศึกษาพุทธศาสนาตอนนี้นะเป็นการบูมครั้งใหญ่ทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้คือพระไตรปิฎกเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ให้เขาอ่านบาลีเขาอ่านไม่ออกหรอก
ครับ
ค่ะ
ไปอ่านภาษาอังกฤษก็มีน้อยคนที่จะแตกฉาน
ค่ะ
เอาเป็นว่าเขาเป็นคนชาติไหนภาษาไหนมีพระไตรปิฎกให้เขาอ่านในภาษาของเขาเลยเนี่ย
อื้อฮือ
ครับ
ทำอย่างนี้แล้วเราเองไม่ได้คิดเฉยๆเริ่มทำแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังเริ่มทำอยู่
ครับ
เริ่มขยับละแล้วก็ค่อยๆเดินหน้าต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งพระปริยัติธรรมให้คนทั้งโลกสามารถเข้าถึงคำสอนดั้งเดิมเอาหลักธรรมปฏิบัติการฝึกสมาธิเดินหน้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝึกเยาวชนให้เห็นเป็นต้นแบบว่าทำยังไงให้เยาวชนเป็นคนดีได้เริ่มจากประเทศไทยทำ
ครับ
ให้คนทั้งโลกยอมรับว่าประเทศไทยเป็นปิ่นพระพุทธศาสนาเป็นปิ่นนานาประเทศจริง
อืม อื้อฮือ
ครับ
ๆเศรษฐกิจจิตใจเจริญไปคู่กัน
ค่ะ
และเอาประเทศไทยเป็นต้นแบบแบบอย่างได้
ครับ
ค่ะ
ให้ชาวไทยอยู่ในฐานะเป็นครูของโลกทางด้านศีลธรรมเนี่ย
อื
ครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ
ม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาในเวลาไม่กี่ปีนี่นะ
ครับ
ค่ะ
เห็นพวกเราทุกคนนะ ที่เราลงแรงทุ่มเทจนสุดใจเนี่ยหลวงพ่อชวนเราสร้างบุญอะไรเราเองเดินตามหลวงพ่อไม่เคยขัดเลย
ครับ
แต่ละอย่างละอย่างละอย่างทุ่มกันมาสุดชีวิตเนี่ยนะ
ค่ะ
จากนี้ไปบอกว่าจะเป็นช่วงที่สนุกมากเลย
ครับ
เพราะจะมีข่าวดีที่น่าชื่นชมและน่าอนุโมทนาให้เราเองปลื้มใจเนี่ยทุกๆวัน
อือ
ครับ
แล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราจะเห็นเลยว่าเออที่เราทุ่มทำนะทั้งลานธรรมทั้งวิหารคดทั้งหลังคารัตนวิหารคดโมดุลเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย
หือ
ครับ
มันเกิดผลยังไงบ้างเห็นแล้วปลื้มใจชื่นใจ
โอ้โห ปลื้มใจ
ครับ
ในบุญที่เราเองได้สร้างเห็นผู้คนทั้งโลกหลั่งไหลมาบูชาสักการะมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยเห็นแล้วปลื้มใจชื่นใจองค์พระธรรมกายประจำตัวของเราเองประดิษฐานที่เจดีย์เนี่ย
ปลื้มใจ
ครับ
ให้คนทั้งโลกมาบูชาเนี่ยเห็นแล้วปลื้มใจทั้งหมดบางคนจะนึกว่าเอ๊ะทำไมต้องสร้างเจดีย์
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีลานธรรมต้องมารวมคนเป็นล้านคนเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งนี้นะจะเป็นเหมือนตัวจุดระเบิดไง
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องมีโอลิมปิก เล่นกีฬาอยู่ที่สนามฟุตบอลอยู่ที่ลานวัดที่โรงเรียนไม่ได้เหรอ
<chuckles> ค่ะ
ได้ แต่โอลิมปิกมีปั๊บเป็นไง
พัฒนา
มันกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัว
ใช่
ครับ
เรื่องกีฬาครั้งใหญ่
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันการที่คนมาหลั่งไหลมาชุมนุมกันทีเป็นล้านคนเนี่ยนะ
ครับ
มันคือตัวจุดระเบิดเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวคนทั้งโลกมองโอ๊ยทำไมคนต้องมารวมเป็นล้านคนนะทั้ง
ค่ะ
อื้อฮือ
โลกเนี่ย
อืม
เกิดกระแสตื่นตัวเรื่องการปฏิบัติธรรมการศึกษาศาสนา
ครับ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยแล้วเราเองจะไม่ใช่ว่าสี่ปีครั้งนะ
ครับ
แต่น่าจะปีละสี่ครั้งหรือว่าปีละสิบสองครั้งหรือว่าอีกหน่อยทุกอาทิตย์เลยคนไหลมารวมทีละล้านคนล้านคนล้าน
โอ้โฮ
อืม
ครับ
คนเนี่ยอย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
ดีค่ะ
จุดระเบิดสี่ปีครั้งมันช้า
ช้าไป
ใช่
เกินไปไม่ทันต่อกระแสกิเลสเอาจุดมันทุกอาทิตย์เลยดีกว่าเนี่ยบุ
ครับ
<chuckles>
ครับ
บบุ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 บสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ใครๆคิดว่าไม่มีทางเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะเกิดขึ้น
อืม
เรารู้ไหมเอ่ยว่าที่วีสตาร์ครั้งที่สามเนี่ยปัญหาที่ทีมงานเอาหัวชนกันกำลังแก้คืออะไร
<chuckles>
คือว่าจะรองรับเด็กยังไงห้าแสนคน
ครับ
เพราะวิหารคดเราเองข้างบนยังไม่เสร็จนี่ใช่ไหมเสร็จเฉพาะข้าง
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ล่าง เพราะฉะนั้นแล้วกลางวันเนี่ยเดิมเราเอาสแลนต่อเข้ามาต่อสแลนเข้ามาถึงงานภาคกลางแจ้งปุ๊บเนี่ยลานธรรมก็รองรับไม่หมด
ครับ
เห็นครั้งนี้เนี่ยไม่มีสแลน
อืม
ครับ
อ๋อ
กลางวันอยู่ในวิหารคดและอีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปอยู่ที่สภา
ครับ
อ๋อ
ถ้ารอหลังคาเสร็จเรียบร้อยปั๊บเอาทีละล้านคนเลย
อืม
ถึงคราวไหลมารวมเนี่ย
ครับ
แค่ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่ดูกว้างใหญ่นะยังแทบจะไม่พอรองรับแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลุ้นว่าเมื่อไหร่หลังคามหารัตนวิหารคดจะเสร็จเนี่ยไหมเนี่ยทำไปใช้ไปอีกแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นสร้างวัดศาลาสี่ร้อยคนเนี่ยจตุมหาราชิกาเขาบอกว่าใหญ่เกินไป
ครับ
ถึงข่าวสร้างสภาจุสามแสนคนเขาบอกว่าใหญ่เกินไป
ค่ะ
มันล้นแล้วมาถึงลานธรรมถึงเจดีย์จุล้านคนเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาบอกว่า
ทำไมสร้าง
ทำไมหลวงพ่อสร้างเล็ก
สร้างเล็กจัง
เล็ก <chuckles>
เกินไปเออน่าจะสร้างศาลาสร้างเจดีย์ที่จุได้สักห้าล้านคนเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแล้วเป็นมหาปิติ
อ๋อ
คลื่นแห่งศีลธรรมเนี่ยจะกลับคืนมาสู่โลก
ครับ
การฟื้นฟูศีลธรรมโลกจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมให้เราเห็นจากนี้ไปไม่กี่ปีเนี่ยนะยะ
อืม อืม
ในพวกเราทุกคนเนี่ยต้องแข็งแรงไว้นะ
ครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบกลับดุสิตบุรีนะ
ค่ะ <chuckles>
ต้องแข็งแรงไว้ก่อนรอดูวันที่ชาวโลกหลั่งไหลมาสักการะมหาธรรมกายเจดีย์หลั่งไหลมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วศีลธรรมกลับคืนมาสู่โลกจริงๆให้เราปลื้มทุกๆวันทุกๆวันที่ผ่านไป
อื ม
จะได้หอบบุญกับดุสิตบุรีอย่างคุ้มค่าดีไหมเอ่ย
ค่ะดีค่ะ
ดีครับ